หวัดดีวัยรุ่นทุกคนครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Car Parking นะครับผมและในคลิปนี้นะครับพี่ก็จะพาทุกคนไปวิ่งเก็บเงินกันอีกเช่นเคยนะครับผมเพราะว่าจากคลิปที่เราทำไปเนี่ยพี่ยังเก็บไม่ได้ละเอียดเลย ก็เห็นน้องๆมาคอมเมนต์บอกว่าอ่าตามด่าน Desert เนี่ยตามปั๊มน้ำมันเนี่ยมันจะมีอยู่ทุกปั๊มเลยนะครับผมสำหรับจุด drop เงินนะฮะเดี๋ยวคลิปนี้พี่ก็จะมาวิ่งเก็บในด่าน Desert ดูนะครับผมตามปั๊มน้ำมันว่าจะเจอหรือเปล่าจริง ๆ ที่เราเล่นไปพี่ก็ได้เก็บไปบ้างแล้วนะครับผมส่วนหนึ่งนะฮะแต่ก็ยังไม่รู้ว่าพี่เก็บหมดหรือเปล่านะครับผมอ่ะในวันนี้พี่ก็แต่งรถมานะครับผมเป็น Toyota Supra นะครับผมลายในหนังเรื่อง Fast and Furious นะฮะ <laughs> มันก็อาจจะไม่เหมือนในหนังสักเท่าไหร่หรอกนะครับทุกคนเพราะว่าพี่ก็ค่อนข้างจะอ่าแต่งแต่งไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นน่ะเออเอาง่ายๆคือพี่ก็ไม่ได้แต่งเก่งอะไรขนาดนั้นนะครับพี่ก็เลยแบบเออก็แต่งพอให้มันแบบใกล้ๆเคียงแล้วกันนะครับผมนะอ๋อก็เป็น Toyota Supra วันนี้รถคันนี้พี่ก็อัพเครื่องมาเป็น เก้าร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะครับผมไม่สามารถใส่เครื่อง สี่แสน ได้เพราะว่ามันต้องปลดล็อกในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม โอเคนะครับทุกคนหลังจากที่เราวิ่งตามปั๊มน้ำมันในด่าน Desert กันหมดแล้วเดี๋ยวเราจะแบบว่าไปหาวิ่งเก็บที่อื่นดูเออวันนี้ก็อยากให้ทุกคนดูกันไปยาวๆเลยครับเดี๋ยวคลิปซื้อบ้านเนี่ยเดี๋ยวพี่จะทำอยู่นะครับสำหรับคนที่รอดูเดี๋ยวพี่เนี่ยจะไปซื้อบ้านเดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกันเดี๋ยวคลิปนี้เราจะวิ่งไปเก็บเงินก่อนอันนี้พี่มาในโหมด single player นะครับผมเล่นคนเดียวนะฮะอันนี้แล้วก็มีคนโบกแท็กซี่อยู่ด้านหน้าเราด้วย บ้าเอ้ยวันนี้เราไม่ได้มาขับแท็กซี่นะครับผมโอเคฮะ โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวพี่จะเริ่มจากปั๊มน้ำมันที่ใกล้ที่สุดเลยนะครับผมมันอยู่ซ้ายมือเรานี่เองโอเคฮะ ปั๊มนี้รู้สึกว่าเรานี้จะเก็บไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปดูอีกรอบนึงแล้วกันเอาให้เอาให้แน่ใจไปเลย เผื่อบางทีผมอาจจะพลาดไป อ่ะไม่ได้พลาดนะครับผมปั๊มนี้พี่เก็บไปแล้ว โอเค ด่าน Desert เอาจริงๆนะมันไม่ใช่ด่านที่มันใหญ่อะไรมากมายเลย ปั๊มน้ำมันก็มีอยู่แค่ไม่กี่ปั๊มครับ เดี๋ยวทีนี้พี่จะวิ่งไปอ่าเดี๋ยวเราจะวิ่งเอาขึ้นบนก่อนอ่ะมันมีอยู่ปั๊มหนึ่งด้านบน นะฮะโอเคเดี๋ยวพี่จะวิ่งขึ้นบนไปปั๊มหนึ่งแล้วก็มันจะมีอยู่ด้านหลังของเราอีกสองปั๊ม แต่ไม่รู้ว่าเป็นด่าน Desert หรือเปล่านะครับเพราะว่าด่าน Desert นี่มันไม่ได้ใหญ่เลยครับจากที่ผมดูๆแล้วมันมันแค่ทางมันยาวเฉยๆเนี่ยเห็นภูเขาแบบนี้จริงๆมันก็เป็นด่าน mountain แล้วใช่ไหม นี่ปั๊มนี้เลยฮะปั๊มนี้เรายังไม่ได้เข้ามาดูเลยโอเคหวังว่าจะมีนะ โอเคเข้าไปเลยฮะ เลี้ยวขวาเอ้ยมีจริง <laughs> มีจริงครับ อ๋อผมผมรู้แล้วว่าทำไมด่าน Desert มันถึงมีทุกปั๊มเป็นเพราะว่าด่าน Desert อ่ะมันไม่ใช่ด่านที่ใหญ่ครับมันเป็นด่านที่เป็นเป็นทางยาวมาแบบนี้ครับถ้าวิ่งไปทางอื่นอ่ะมันก็เป็น map อื่นแล้วครับ อย่างเช่นนี่ครับผมเราวิ่งไปด้านบนครับมันก็จะเป็นด่าน racing แล้วโอเคเดี๋ยวผมจะวิ่ง ลงล่างนะครับทีนี้อ่ะข้างล่างมีอยู่ปั๊มหนึ่งแล้วก็มีร้านซ่อมรถด้วยเดี๋ยวเราจะแวะร้านซ่อมรถด้วย เออร้านซ่อมรถนี่เราเก็บไปแล้วนี่หว่าโอเคงั้น โอ้โห รถแรงรถแรง โอเคนะครับทุกคนผมอยากให้ทุกคนเนี่ยดูคลิปเพลินๆ กันไปเลยนะครับ ผมไม่อยากให้ทุกคนเบื่ออยากให้ทุกคนดูคลิปนี้ให้จบด้วยนะครับ เออแล้วก็อีกอย่างสำหรับ Toyota Supra คันนี้นะครับ พี่เนี่ยจะเอาไว้แจกน้องๆ เอฟ ซี กันอีกนะครับผมใครที่อยากได้ก็รอติดตาม stream หน้าไว้เลยนะฮะ แหมวิ่งมาไม่ทันไรน้ำมันจะหมดละ ร้านแมคโดนัลล์ร้านนี้คือเราเก็บไปแล้วนะครับผมแล้วก็อ่าร้านซ่อมรถ ด้านหน้าเรา อันนี้เราก็เก็บไปแล้ว อ้าวน้ำมันหมดโอเคซื้อไปเลย สี่พัน สำหรับ Toyota Supra คันนี้ก็ค่อนข้างจะแรงเอาเรื่องอยู่นะครับเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูหลัง หลังเขาเรียกว่าหลังอะไรล่ะนี่ไงมีเฉย เออนี่ก้อนที่ยี่สิบห้าโอ้โหคลิปนี้เปิดมาก็ได้เร็วมากอ้าวชิบหาย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> บั๊กเฉยโอเค ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปดูปั๊มด้านบนกัน ด้านบนหรือด้านล่างวะ มันด้านล่างนี่ว่ะ ตรงนี้เราเก็บไปแล้วนะครับตรงนี้เก็บไปแล้วไม่น่าจะมีแล้ว ถ้ามีมันก็มีอยู่ด้าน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 บนนี่แหละอืมด้านบนหรือด้านล่างวะ โอเคฮะเอ้ยตรงนี้เป็นจุดที่เราได้เงินเหมือนกัน อ๋อมันต้องวิ่งถึงสามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง โอเคไปต่อกันเลยครับ นี่นี่นี่ปั๊มนี้ปั๊มนี้เลยปั๊มนี้เลย ปั๊มนี้ก็ยังไม่ได้เข้า ปั๊มนี้ผมว่ามีชัวร์ครับ เลี้ยวมาปุ๊บนี่ไงโอ้โหสุดยอดเลยน้อง เพราะว่าถ้าน้องไม่มาคอมเมนต์ในพี่ก็คงไม่ได้ไม่เก็บนะครับ <laughs> โอเคอันนี้ตรงนี้มันด่านอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอแวะไปดูหน่อยไม่รู้ว่าเป็นด่านอะไรโอเคไหนๆก็มาละเราเราไปลุยต่อกันเลยฮะ ไปดูตามปั๊มน้ำมันกัน เฮ้ยเฮ้ยกระตุกอือหือ เอานี่ไงเจอแล้วอีกก้อนหนึ่งโอ้โหอยู่กลางถนนเลย แม่ เฮ้ยนี่ผมยังไม่เคยวิ่งมาทางนี้เหรอทำไมไม่เห็นวะ แสดงว่าละอ่าละ แสดงว่าด่านนี้นี่คือเรายังไม่ได้เข้ามาเก็บเลยนะครับทุกคนนะฮะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีทางแวะไปมีทางแวะไปไปไหนได้นี่ไงนี่ไงมันไปปั๊มน้ำมันได้ถอยเลยโอ้โหหน้าซูปร้าผมนี่ยับไปแล้ว โอ้ยก็จะแรงเกินไปบางทีเหยียบนิดเหยียบหน่อยไม่ได้มันจะฟรีอย่างเดียวเลย โอเคฮะนี่ไง ลงมาก็เจอเลยโอ้โห คือตรงนี้ผมยังไม่เคยมาไง แล้วมันติดอะไรเนี่ย โอเคฮะ ปึ๊บเอาบั๊ก อ๋อเราต้องแวะเลี้ยวไปดีๆ เอาเอาให้ชัวร์ ปึ๊บ นี่แล้วก็บั๊กครับผม <laughs> ก้อนที่ยี่สิบแปดได้มาแล้ว แล้วมันทำไมมันต้องมาตรงนี้ด้วยวะตรงนี้อยู่หลังบ้านไม่น่าจะมีนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะลึกลับเหลือเกินถ้าอยู่หลังบ้านนะนะนี่ร้านแมคโดนัลล์อ๋อไม่ใช่ร้านเรียวเบอร์เกอร์ ตรงนี้คิดว่าก็น่าจะมีเหมือนกันผมผมต้องเช็คให้ละเอียดครับทุกคนเพราะว่าบางทีมันก็ไม่ได้อยู่หลังร้านอย่างเดียวเลย บางทีมันก็อาจจะเอ๊ะเอ๊ะนี่ไง เจอรัวๆเลยก้อนที่ยี่สิบเก้า สามหมื่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อนฮะ โอ้หน้าซูป้า ตรงนี้เราสามารถซื้อได้ใช่ไหม โอเคอืมวันนี้คือเจอเร็วมากครับทุกคน ไปฮะดูกันต่อครับผม ตรงนี้มีหรือเปล่า ต้องแวะฮะต้องแวะ อ้าวมีคนด้วย เรียกแท็กซี่แต่ผมไม่ใช่แท็กซี่ดินี่ไง อยู่หน้าร้านเลย โอเคได้มาแล้ว อันนี้เป็นด่านอะไร หลังร้านมีหรือเปล่าวะไม่น่าจะมีนะฮะสำหรับหลังร้านน่าจะมีแค่นี้แหละ โอเคเดี๋ยวผมต้องวิ่งไปตรงไหนต่อ อ๋อมีปั๊มอยู่ข้างหน้าเรามีปั๊มโอเคเดี๋ยวทางนี้ก็มีปั๊มน้ำมันอีกปั๊มหนึ่ง อันนี้มันด่านเมาน์เทนเนี่ย นี่ไงปั๊มน้ำมัน เอ้ยวันนี้คือดวงดีมากครับทุกคน ขับมาแป๊บเดียวนี่เจอไปหลายก้อนแล้วนี่ไง เจออีกแล้ว โอเคเข้าไป นี่ขนาดผมไม่ได้เน้นแค่ปั๊มน้ำมันปั๊มเดียวเนี่ย แล้วทำไมรู้สึกว่ารถมันขับยากจังเลยเอา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งถอย โอเคเดินหน้า โอเคผมไม่อยากกดรีรถใหม่เดี๋ยวมันจะไปถนนใหญ่ก้อนที่สามสิบเอ็ดโอเคจากนั้นเหลืออีกปั๊มหนึ่งเป็นปั๊มตรงนี้ อ่ะเราต้องถอยหลังแล้วก็ไปทางนี้ ตรงโรงงานมีหรือเปล่าวะตรงโรงงาน เดี๋ยวขอแวะไปดูตรงโรงงานหน่อยเผื่อจะมีนะเพราะว่ามัน มันต้องมีแหละนี่ไง พูดไม่ขาดคำ เจอเลยครับก้อนหนึ่ง เอาวะก้อนที่สามสิบสองวะ เจอรัวๆเลยฮะวันนี้ฮะ ดูกันเพลินๆไปครับทุกคนหลังร้านเราต้องมาเช็คหลังร้านหน่อยเผื่อจะมี บางทีมันอาจจะ drop สองก้อนก็เป็นได้อ่ะต้องดูให้ละเอียด ขับ Supra มาเก็บเงินฮะวันนี้ โอเคทางนี้ไม่มีนะเดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้ในร้าน ต้องขึ้นไปหน้าร้านด้วย มีหรือเปล่า ไม่มี ตรงนี้ก็ไม่มีครับ โอเคถือว่าผ่านนะครับตรงนี้ไม่มีละแสดงว่า โรงงานนี้ drop แค่ก้อนเดียว เดี๋ยวเราไปดูโรงงานต่อไปเอาไม่ใช่โรงงานต่อไปสิอ่าปั๊มน้ำมันต่อไป แล้วก็เลี้ยวซ้ายขึ้นตรงนี้ใช่ไหมผมไม่ใช่แท็กซี่ครับขอโทษด้วยครับพอดีว่าผมมาหาเงินนะครับ โอ้ Supra นี่เหยียบแรงไม่ได้เลย เอ้ยเอาวะ เจอรัวๆนี่ไงเห็นไหม เอาวะ ได้เดี๋ยวขอไปดูหลังร้านหน่อยก้อนที่สามสิบสามได้มา สามหมื่นสี่พัน หลังร้านไม่มี อ่ะสำหรับด่านนี้ก็น่าจะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะวิ่งไปดูต่อกันที่เอาด่าน เอาด่านนี้แล้วกันทุกคนเอาเป็นด่านอ่าเลสซิ่งแล้วกันด่านเลสซิ่งตามปั๊มน้ำมันนี่ผมก็ยังไม่ได้ไปดูเลยเผื่อจะมีเอาให้ละเอียดทุกร้านเลยพวกที่เป็นร้านค้าไปกันเลยครับมาครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ในด่านเลสซิ่งนะครับเอ้ยนี่ไงทุกคน นี่ไงเข้ามาก็เจอเลย โอ้ยมันจะโชคดีอะไรขนาดนี้วะเนี่ยวันเนี้ย ก้อนที่สามสิบสี่ สามหมื่นห้าพัน บาท ขนาดไม่ใช่ปั๊มน้ำมันมันมา drop ตรงนี้เลยอ่ะ อ่าเดี๋ยวผมต้องออกซ้ายไปดูปั๊มน้ำมันทางซ้ายก่อน มัน drop แบบ ตรงนี้เลยอ่ะ คือไม่คิดว่ามันจะมา drop สถานที่แบบนี้เอา ตายตายตายรถกู <laughs> พังแล้ววันเนี้ย โอเคฮะหลังร้าน ลองเข้าไปดูผมว่ามีชัวร์ว่ะผมว่ามีชัวร์ ไปได้ไหมเนี่ย หรือว่า ไม่มีอะไรในกอไผ่ฮะ โอเคเราไปดูตรงนี้กันอะไรเขียวๆวะนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ยใช่ว่ะใช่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  เอาไม่ใช่ โอ้ยตาฝาด นึกว่าเงินปั๊มน้ำมัน กูจะบ้าตาย โอเคฮะ เฮ้ยตามด่านนี้มันมีหรือเปล่า แต่ผมต้องขับอ้อมไปดูทางนี้ก่อนแล้วกัน อืมอ้อมมาหาปั๊มน้ำมันพอดีเลย ไม่มีวี่แววที่จะเจอเลยเพราะว่าเมื่อกี้เราเพิ่งเก็บมา อ้อมขึ้นมาฝั่งนี้ โอเคเออตรงนี้มันทางเข้ามาสนามแข่งนี่ใช่ไหม มันต้องมีบ้างเลยครับ โอ้โห นี่ไง โอ้โห คนมันโชคดีอะครับขับเข้ามาก็เจอเลยก้อนที่สามสิบห้า โอเคเดี๋ยวผมจะขับรอบตรงนี้เป็นสนามแข่งรถเผื่อจะมี นี่ใช้สูตรลับแล้วกูมาโผล่ที่ไหนเนี่ยทีเนี้ย อ้าว เฮ้ยนี่ไง <laughs> เฮ้ยเจอเลย คนมันโชคดีอะครับเออวันนี้รัวๆเลยครับผมก้อนที่สามสิบหก อันนี้ไม่ใช่ปั๊มน้ำมันนี่ปั๊มน้ำมันอยู่ซ้ายมืออ๋อโอ้เดี๋ยว ทางนี้ทางที่เราวิ่งผ่านมานี่ว่ะเกือบไปละเกือบไปละ โอ้โหแสดงว่าผมวิ่งผ่านตรงนี้มา มาดูหลังร้านหน่อยหลังร้านไม่มีฮะ โอ้โหผมเกือบพลาดก้อนนี้ไป ดีนะที่ผม <laughs> กด reset รถแล้วมันเด้งกลับมาตรงนี้พอดีครับผมก็เลยเจอ มาฮะทุกคนตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ในด่าน City สองนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปเช็คที่โรงพยาบาลดู โรงพยาบาลเหรอเฮ้ยมันควรจะมีนะ มันควรจะมีนะ แต่โรงพยาบาลมันเข้าไปได้ไหมอะ ถ้าขับรถเข้าไปนี่คือ ผมว่ามันไม่ใช่ <laughs> ผมว่ามันไม่ใช่ป่ะเราต้องถอยออกไปก่อน ขับรถเข้ามาในโรงพยาบาลนี่คือเขาเรียกว่าคนบ้าเลยครับ โอเคเราเราอ้อมไปดูหลังร้านแล้วกัน บางทีมันก็แอบอยู่ตามมุมนะผมต้องดูดีๆด้วย อ่าเข้าไปไม่ได้แล้วแสดงว่าไม่มีแล้วโอเคออกมาทาง ตรงนี้อ๋อหน้าร้านที่เรามาเมื่อกี้ แล้วเราจะ ตามปั๊มน้ำมันก่อนอ่ะข้างหน้าเราเป็นปั๊มน้ำมัน อ๋อด่านตรงนี้ด่านที่เรามาเก็บตั้งแต่ อี พี หนึ่งนี่ว่า เออเออเอองั้นเอาให้ละเอียดกว่าเดิมเลยแล้วกันรอบนี้ อ่ะ ดูเพลินกันไปนะครับทุกคน เอ้ยจุดแบบนี้ผมว่ามันควรจะมีนะแต่ไม่มีเลย ตรงนี้เป็นสนามแข่งแดก อ่าร้านนี้ ร้านนี้เรามายังวะเดี๋ยวขอเข้าไปดูหน่อย เอาให้ละเอียดกว่าเดิม ตรงนี้สงสัยว่าจะเข้ามาแล้วนะ ไม่มี โอเคมีน้องมาคอมเมนต์บอกว่าอ่าอยู่ที่ลานจอดรถนะครับผมชั้นสองชั้นสามนี่คือมีอยู่ก้อนหนึ่งใช่ไหม ได้เลยเดี๋ยวผมจัดให้นี่ไงอันนี้ใช่ เออใช่ใช่ใช่นี่ ตึกจอดรถครับผมไปเราเราขึ้นไปดูกัน มาดูซิจะเจอจริงหรือเปล่า เอาเอาทีละชั้นเอาให้ชัวร์อันนี้ทางไปไหนอะ ทางขึ้นข้างบนเหรอ อ่ะเอาให้ละเอียดเลยเอา ชั้นแรกไม่มี โอเคชั้นต่อไป ทางไหนเลี้ยวขวา โอเคชั้นสองครับ ชั้นสองยังเงียบอยู่ ต้องแวะมาดูข้างหลังด้วยข้างหลังนี่เผื่อจะมี ไม่มีครับเงียบเลย ผมคิดว่าน่าจะอยู่ดาดฟ้าเดี๋ยวเราขึ้นไปดาดฟ้าทีเดียวเลยแล้วกันทุกคน เพราะว่าเห็นน้องบอกว่ามันอยู่ดาดฟ้าก้อนหนึ่งใช่ไหม แต่ผมก็แวะดูให้เพื่อความแน่ใจ อ่ะเพื่อความแน่ใจเช็คก่อนเช็คก่อน ไม่มีฮะขึ้นดาดฟ้าเลยแล้วกัน ทางนี้ก็ขับลำบากสุดเหลือเกิน โหมันกี่ชั้นวะเนี่ย นี่ผมมาหลายชั้นแล้วนะ โอเคไม่มี ต่อฮะโอ้มุมกล้องก็หันยากซะเหลือเกิน โอเคดาดฟ้ามา ตรงไหน ไม่มีเลยฮะ ดาดฟ้าตึกจอดรถ เงียบกริบเลย แล้วมันมีกี่ตึกอะแผนที่นี้อะไม่รู้เหมือนกันอะเดี๋ยวผมลงมาก่อน รู้แต่ว่ามันไม่มีแล้ว อ่าสถานที่มันเยอะจังวะ อันนี้ทางไปไหน ไปดูหน่อยแล้วกัน เผื่อจะมีจอดดูเลย อืมไม่มีนะ นี่ผมเช็คละเอียดแล้วนะ แล้วก็เอ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เออเออตรงนี้ลืมไปตรงนี้ดาดฟ้าน่าจะมีอยู่ เนี่ยลานจอดรถอีก ที่หนึ่ง โอเคแล้วทางขึ้นชั้นสองอยู่ไหนอะ อ่าทางนี้หรือเปล่าแต่ผมไม่แน่ใจว่ะเออนี่นี่นี่ มาชั้นสอง ปึ๊บ นี่มีเออมันต้องอย่างนี้ โอ้กว่าจะเจอก้อนที่สามสิบเจ็ดน่าจะมีแค่ก้อนเดียวนะสถานที่แห่งนี้ โอเคเราเราเปลี่ยน ไปดูสถานที่ต่อไปกันโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราดูปั๊มน้ำมันปั๊มนี้กันหน่อย เผื่อจะมี จะบอกนะว่า เงียบกริบเลยโอ้ หาไม่มีเลยตอนนี้ไม่ค่อยเจอเลยครับ รู้สึกว่าเราจะพลาดไปเยอะนะตอนตอนนี้เนี่ย ด่านนี้ผมเก็บตามปั๊มน้ำมันหมดแล้วเราต้องดูที่อื่น มันหายากจังวะ เอา ขับเข้าไปดิ อันนี้มันคือสถานที่อะไร หมู่บ้านเหรอ หมู่บ้านนี้ น่าจะมีสักอัน มันน่าจะแอบเรานี่ไงโอ้ แอบอยู่ตรงนี้นี่เอง ปึ๊บ โอเคก้อนที่สามสิบแปดด่านนี้จริงๆมันมีเยอะนะแต่คือสถานที่อ่ะผมงงมากครับ คือบ้านเยอะมากเอ้ยอะไรเขียวๆอะไรเขียวๆแป๊บๆนี่ โอ้สองอันติด นี่ก้อนที่สามสิบเก้าแล้วรถกูก็พัง อีกรอบหนึ่ง รัวๆรัวๆเออแอบดีชิบหายเลย สถานที่อย่างนี้พอจะมีบ้าน นี่ไงทุกคนโอ้โหมันมาแอบอยู่ข้างใน โอ้ถ้าผมไม่ขับเข้ามานี่คือไม่เจอเลยนะเนี่ย โอ้โห ลึกลับเกินบางทีเอ้ยตรงนี้มันเป็นบ้านให้เราซื้อด้วยเอ้ยเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ คลิปหน้ามาซื้อบ้านเก็บไว้ตรงนี้ดีกว่า เออเข้าท่าเข้าท่า โอเคครับทุกคนครับสำหรับวันนี้พี่ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผมเพราะว่าค่อนข้างจะใช้เวลานานพอสมควรเลยครับในการเก็บหา ก็ค่อนข้างจะเหนื่อยพอสมควรเลยนะครับขับมาไกลเหมือนกันโอเคครับทุกคน ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้หรือว่าอยากดูต่ออีกก็กดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาลุยกันต่อครับอ่าคลิปหน้านี่นี่ เราจะไปซื้อบ้านกันเออเออเออเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะไปซื้อบ้านกันคลิปหน้า ก็คลิปนี้กดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Turn the beat up a little bit. Hey, huh, yeah, hey, yeah, hey, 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 uh, hey, hey. Hey, patty cake, patty cake, work my wrist like patty cake. Two white bitches like Mary Kate. Nigga wanna be like Patty get eight. Eat my deal like sirloin steak. Right, bitch, that's my fetish. Ayy, I don't speak your language, real subtle. Hmm. Only speak the language of lettuce. Hey, patty cake, patty cake, you finna get some dick today. Drop neck on me like a lynch, bitch, limp dick. Put it on your daughter and still call a nut. Patty K, Patty K, nothing on your bitch like Johnny K. A T L pull up in roller skates, work my tongue like a vibrator. Ay.
Hey.
Patty cake, patty cake, work my wrist like patty cake. Two white bitches like Mary Kate. Nigga wanna be like Patty get eight. Eat my deal like sirloin steak. Right, bitch, that's my fetish. Ayy, I don't speak your language, real subtle. Hmm. Only speak the language of lettuce. Hey, patty cake, patty cake, you finna get some dick today. Drop neck on me like a lynch, bitch, limp dick, put it on your daughter and still call a nut. Patty K, patty K, nothing on your bitch like Johnny K. A T L pull up in roller skates, work my tongue like a vibrator. Ay.
Hey.
Hey, huh, yeah, hey, yeah, hey, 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 uh, hey, hey.